ทักทายท่านสมาชิก และนักลงทุนทุกท่านของเจมส์บอลเต็งมาอยู่ด้วยกันเช่นเคยครับเล็งบอลเด็ดวันนี้ หก คู่เด็ด ประจำอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถือว่าเป็นวันส่งท้ายคิวโปรแกรมทีมชาตินะครับ ก่อนอื่นเลยฝากทุกท่านกดไลค์ Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งให้กับช่องทาง YouTube Channel ช่องใหม่ช่องนี้ของเจมส์บอลเต็งกันหน่อยนะครับ มาเริ่มที่ผลงานล่าสุดครับ แนวเต็งยกเจ้าไปกับสโลวีเนียฮะที่ทำได้แค่เฉือนชนะคาซัคสถาน สอง ประตูต่อหนึ่งด้านชุดสเต็ปหลุดตัวเดียวอีกแล้วนะครับแอลเบเนียครับยิงไม่ได้ ดันเจ้าจืดกับหมู่เกาะแฟโรไปนะฮะส่วนอีก สอง คู่มาตามนัดครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเดนมาร์ก ยู ยี่สิบเอ็ด และสกอร์ต่ำคู่ระหว่างไอร์แลนด์เหนือกับทีมชาติเดนมาร์กครับสำหรับใครท่านไหนครับที่กำลังมองหาแนวทางดีๆ สามารถแอดไลน์มาหาเจมได้เลยครับรวมมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ที่ ไลน์ ไอ ดี มีเครื่องหมายแอดนำหน้าครับหรือเครื่องหมาย at sign ตามด้วย ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ บี มาลุยกันเลยครับเล็งบอลเด็ดในวันนี้นะฮะ ซึ่งก็จะเป็นวันสุดท้ายสำหรับโปรแกรมบอลทีมชาตินะฮะหลังจากนี้ไปครับบอลสโมสรหลักๆก็จะทยอยกลับมาเตะแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ครับเรามาเริ่มเกมแรกกันเลยด้วยบอลคัดยูโรคู่เดียวที่เจมหยิบมาพูดคุยนะฮะ ที่สนาม โอ พี เอ พี Arena ครับเจ้าบ้านทีมชาติกรีซนะฮะ ฟีฟ่า Ranking อันดับที่ ห้าสิบเอ็ด เปิดสนามรังเหย้าพบเจอกับทีมชาติฝรั่งเศส ฟีฟ่า Ranking อันดับที่ สอง เตะตีสองสี่สิบห้านาทีครับ เรามาดูผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทางฝั่งกรีซกันก่อนพวกเขานั้นมีชนะ สาม เกมแล้วก็แพ้ สอง ครับนัดล่าสุดของคัดยูโรเนี่ยถือว่าเสียหายเหมือนกันฮะจากการที่โดนเนเธอร์แลนด์ครับยิงท้ายเกมบุกไปชนะมาได้ ศูนย์หนึ่ง ซึ่งก็ส่งผลให้ในวันนี้ครับสถานการณ์ในการที่จะลุ้นผ่านเข้ารอบพวกเขาริบหรี่จริงๆฮะทุกๆอย่างนั้นอยู่ในมือของเนเธอร์แลนด์หมดเลยด้านผลประกอบการครับสอดคล้องกับผลงานในสนามมีชนะ สาม เกมก็เข้าเป้าทำเงิน สาม เกมสกอร์รวมณเวลานี้ครับลากต่ำ under มา สาม เกมติดด้านทีมชาติฝรั่งเศสครับ ห้า เกมหลังสุดมีแพ้ หนึ่ง เกมในการอุ่นเครื่องกับเยอรมนีนอกนั้นเป็นชัยชนะทั้งหมดนะครับล่าสุดเนี่ยทำสถิติใหม่เลยนะฮะ ชนะคู่แข่งขาดลอยถึง สิบสี่ ประตูต่อศูนย์ครับไม่มีใครคาดคิดเลยนะฮะว่าทางด้านยิบรอต้าจะแพ้เละเทะขนาดนี้และการทำเงินของฝรั่งเศสครับก็สอดคล้องกับผลงานในสนามเช่นเดียวกัน สี่ เกมที่ชนะคู่แข่งได้ก็เข้าเป้าทำเงินด้านของสกอร์รวมครับตอนนี้ทะลุออกสูงโอเวอร์มาแล้ว สี่ เกมติดสถิติการพบเจอกันที่ผ่านมาครับทั้งหมด สาม ครั้งกรีซชนะ หนึ่ง ครั้งครับแล้วก็เป็นชัยชนะของฝรั่งเศสอีก สอง ครั้งครับยกแรกที่เจอกันมาวันนั้นฝรั่งเศสเปิดบ้านเฉือนชนะมา หนึ่งศูนย์ จาก สาม ครั้งที่พบเจอกันเนี่ยข้อสังเกตเด่นชัดเลยนะฮะ คู่นี้ยิงกันไม่เยอะเลยครับสกอร์ออกต่ำทั้งหมดมาดูกันต่อในส่วนของเรทราคาเกมนี้กันเลยครับราคาเปิดฮะทีมชาติฝรั่งเศสทีมเยือนครับเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกล่าสุดมีการปรับตัวขยับขึ้นนะฮะ มีทั้งปรับตัวมาอยู่ที่ rate ครึ่งควบ รวมไปถึงมีอีกจุดหนึ่งที่ปรับตัวไหลมาอยู่ที่ หนึ่ง ลูกด้วยนะฮะทรงราคามาแบบนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงเลยแหละฮะที่กรีซน่าจะไม่ผ่านเข้ารอบชัวร์ๆครับขณะที่ทางด้านสกอร์รวมนะฮะอยู่ที่ สอง ลูกครึ่ง กระแสการไหลผลตอบแทนชัดเจนครับ ฝั่งสกอร์ต่ำ under ปรับตัวลดลง ฝั่งสกอร์สูง over ปรับตัวเพิ่มขึ้น ดูข้อมูลประกอบครับ rate ราคาเดียวกันย้อนหลังที่ rate ครึ่งควบนะฮะทีมชาติกรีซครับมีข้อมูลขึ้นมา สอง เกมเจ๊งทั้ง สอง ทางทีมชาติฝรั่งเศสครับมีข้อมูลขึ้นมา ห้า เกมเข้าเป้า สอง เกมเจ๊งไป สาม ในส่วนของสกอร์รวมครับทั้ง สอง ทีมต่างลากออกต่ำ under ซะส่วนใหญ่เหมือนกันสำหรับเกมนี้ครับส่วนตัวจะมองว่าท้ายที่สุดนะฮะทีมชาติกรีซคงจะต้านทานตราไก่ฝรั่งเศสไม่ไหวครับแม้ยกแรกที่เจอกันมาเนี่ยฝรั่งเศสจะเฉือนชนะมาแค่ หนึ่งศูนย์ หลายคนเห็นสกอร์อาจจะคิดว่าเฮ้ยสูสีหรือเปล่าแต่ความเป็นจริงแล้วในวันนั้นครับกรีซสู้ไม่ได้เลยแหละครับเพียงแต่วันนั้นพวกเขาโชคดีที่เสียแค่ประตูเดียวและทางด้านทีมชาติฝรั่งเศสก็ไม่คมมากพอครับและในวันนี้ครับทางด้านทีมชาติฝรั่งเศสครับพวกเขาจะมาเยือนแบบไร้ความกดดันใดๆเจ็ดเกมที่ผ่านมาในรอบคัดเลือกนี่นะฮะชนะทั้งหมดจึงคิดว่าทางทัพฝรั่งเศสครับพวกเขาคงมองไปถึงการสร้างสถิติคว้าชัยชนะทุกเกมในรอบคัดเลือกทีมชาติกรีซครับแม้จะมีดีพอตัววันนี้ได้เปรียบจากการเตะในบ้านอย่างไรก็แล้วแต่ครับจะเป็นอย่างที่เจมบอกไปแน่นอนฮะต้านไม่อยู่ครับทีมชาติฝรั่งเศสเหนือกว่าและอยู่ในอีกระดับของเกรดฟุตบอลแบบนี้ก็ต้องจัดวางบอลต่อนะฮะส่วนตัวจะมองว่า rate ครึ่งควบเนี่ยกำลังสวยครับมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะแค่บุกมาเฉือนอย่างน้อยๆก็ได้รับทรัพย์กันไปครึ่งหนึ่งก็มาลุ้นกันให้ฝรั่งเศสยิงขาดหน่อยนะครับซึ่งเจมมองแล้วเป็นไปได้จัดไปฮะตาไก่ฝรั่งเศสทำสถิติชนะแปดนัดรวดครับเจมติดดาวให้อยู่ที่สี่ดาว เล็งบอลเด็ดคู่ที่สองครับขยับมาที่โซนเอเชียโซนของบ้านเรานี่เองนะฮะกับโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับจากกรุ๊ป C ซึ่งก็เป็นกรุ๊ปเดียวกับที่ทีมชาติไทยของเราอยู่ด้วยนะครับมาดูเกมนี้กันก่อนทีมชาติจีนฮะ ฟีฟ่า Ranking อันดับที่ เจ็ดสิบเก้า พบเจอกับเกาหลีใต้ ฟีฟ่า Ranking อันดับที่ ยี่สิบสี่เตะหนึ่งทุ่มตรงเริ่มที่ผลงาน ห้า เกมหลังสุดที่ผ่านมาครับทีมชาติจีนนะฮะมีชนะ สอง เกมแพ้ สอง และเสมอ หนึ่ง ล่าสุดคือการบุกมาชนะไทยของเราได้ หนึ่ง ประตูต่อ สอง การทำเงินก็เข้าเป้า สอง เกมในนัดที่เอาชนะคู่แข่งได้ที่เหลือเจ๊งราคาสกอร์รวมมาทาง under มากกว่านะฮะแต่ว่า สอง เกมหลังสุดทะลุออกสูง over ฝั่งเกาหลีใต้ครับฟอร์มยังคงร้อนแรงต่อเนื่องนะฮะห้าเกมหลังสุดเสมอ หนึ่ง เกมและตอนนี้ชนะมาแล้ว สี่ เกมติดและที่มากไปกว่านั้นครับห้าเกมหลังสุดนี้เกาหลีใต้เก็บ clean sheet ได้ทุกเกมในส่วนของผลตอบแทนการลงทุนครับก็เป้า สาม เกมเจ๊งราคา สอง สกอร์รวมนั้นออก over มากกว่าซึ่งตอนนี้ทะลุออกสูง over มาแล้ว สาม เกมติดด้านสถิติการพบเจอกันที่ผ่านมาครับ สิบ ครั้งนี้นะฮะ ทางด้านเกาหลีใต้ชนะไปหกครับจีนชนะสองแล้วก็เจ๊ากันไปอีกสองหนล่าสุดที่พบเจอกันนะครับเมื่อปีสองสองเดือนกรกฎาคมครับวันนั้นเกาหลีใต้ถล่มเอาชนะจีนไปได้ศูนย์ประตูต่อสามเรทราคาเกมนี้ครับต่อรองเปิดออกมาเกาหลีใต้นะฮะเป็นฝ่ายที่ต่อลูกครึ่งควบสองครับล่าสุดมีการปรับตัวขยับไหลมาอยู่ที่สองลูกแต่ว่าก็ยังคงมีในบางจุดที่เรทราคาคงที่นะครับพูดถึงจุดที่เรทราคาคงที่ฮะค่าน้ำผลตอบแทนฝั่งของทางด้านจีนก็จ่ายเป็นน้ำล้นนะฮะปรับตัวเพิ่มขึ้นส่วนฝั่งของเกาหลีใต้ปรับตัวไหลลงน้ำแห้งลงมาพอสมควรครับตัวเลขต่ำสุดไหลลงมาแตะเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ส่วนจุดที่เรทราคาปรับมาสองลูกนะฮะค่าน้ำของฝั่งเกาหลีใต้ก็สวนทางปรับขึ้นมาและฝั่งของจีนก็ drop ลงไปครับขณะที่สกอร์รวมสูงต่ำอยู่ที่สามลูกคาดการรูปเกมของนัดนี้นะฮะคงเป็นทางฝั่งเกาหลีใต้ทีมเยือนนะฮะที่เป็นฝ่ายครองเกมได้ซะมากกว่าซึ่งนั่นก็จะส่งผลให้พวกเขานั้นมีโอกาสสับไกลมากขึ้นด้วยนะฮะสำคัญก็อยู่ที่การวางหมากแท็กติกของทางทีมชาติจีนว่าจะวางหมากต่อกรได้ดีแค่ไหนจุดเด่นของจีนชุดนี้ฮะก็คือรูปร่างที่สูงใหญ่นะครับแต่เกิดมองด้วยในแง่ของคุณภาพเนี่ยยังไงก็เป็นรองเกาหลีใต้ซึ่งตัวนักเตะหลายรายนะฮะก็ค้าแข้งอยู่บนเวทียุโรปเกมนี้ตัดกรณีที่ทีมชาติจีนจะชนะเกาหลีใต้เนี่ยทิ้งไปได้เลยฮะดีที่สุดซึ่งเจมมองว่าก็น่าจะเซอร์ไพรส์ด้วยนะฮะคือการยันเจ้าได้ครับเปอร์เซ็นต์มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เกาหลีใต้จะบุกมาคว้าสามแต้มแต่ว่าที่นี้ฮะนักลงทุนแบบพวกเราครับต้องมาพิจารณาในส่วนของเรทต่อรองซึ่งเจมมองว่าโอกาสที่เกาหลีใต้จะเข้าวินเหนือเรทราคาต่อรองเนี่ยก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอีก ห้าสิบ ก็คือไม่ผ่านเรทต่อรองหันไปมองทางสกอร์รวมก็ยังแอบเป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันครับที่จะออกทั้ง over หรือ under แต่อย่างไรก็ตามครับเจมให้น้ำหนักไปทางสกอร์รวม over มากกว่านะฮะแม้ที่ผ่านมาเกาหลีใต้จะมีเกมรับที่แน่นแต่เจมก็มองว่าจีนเล่นในบ้านครับมีสิทธิ์มีประตูปลอบใจนั่นจึงทำให้สกอร์สูงน่าจะทำเงินได้ครับจัดไปครับเกมนี้ยิงเล็งชี้เป้าวางทางสกอร์สูง over โดยเจมติดดาวให้อยู่ที่สามดาวพอครับ เล็งโมเดลคู่ที่สามครับไปดูทีมชาติไทยของเราครับต้องยกพลออกไปเยือนทางด้านทีมชาติสิงคโปร์ฟีฟ่า ranking อันดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับที่สนาม The National Stadium เตะหนึ่งทุ่มตรงอันดับฟีฟ่า ranking ของเรานั้นอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองนะครับดูผลงานที่ผ่านมาครับห้าเกมหลังสุดของทีมชาติสิงคโปร์ครับถือว่าใช้ได้เลยแหละฮะพวกเขานั้นชนะไปสามเกมและแพ้สองเกมนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปพ่ายเกาหลีใต้มาแบบเละเทะถึงห้าประตูต่อศูนย์แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ก็เป็นนัดที่ทำเงินเข้าเป้าได้ด้วยนะฮะเนื่องจากเรทต่อรองนะเปิดออกมาเกาหลีใต้เป็นฝ่ายที่ต่ออยู่ที่ห้าลูกควบนอกนั้นครับมีเข้าเป้าอีกหนึ่งเกมในนัดที่เอาชนะไต้หวันได้ที่เหลือเจ๊งราคาสกอร์รวมไปทางโอเวอร์มากกว่าฝั่งทีมชาติไทยเราครับห้าเกมหลังสุดมีชนะแค่เกมเดียวเหนือเลบานอนนอกนั้นเสมอสองและแพ้สองครับเกมนัดล่าสุดอย่างที่เราทราบกันแพ้คาราชมังคลานะฮะในส่วนของผลตอบแทนการลงทุนครับมีเข้าเป้าแค่หนึ่งเกมที่เหลือเจ้าราคาสองแล้วก็เจ๊งไปสองสกอร์รวมนั้นทะลุออกสูงโอเวอร์ส่วนใหญ่ มาหลุดออกต่ำ under แค่นัดเดียวครับคือนัดที่บุกไปเจ๊ากับเอสโตเนียมา หนึ่งหนึ่ง ด้านสถิติ head to head การพบเจอกันที่ผ่านมาครับทีมชาติไทยเราเหนือกว่านะครับสิบครั้งเนี่ยชนะไปแปดฮะที่เหลือเสมอหนึ่งและสิงคโปร์เคยชนะแค่ครั้งเดียวหนึ่งเดียวของชัยชนะที่ทางด้านทีมชาติสิงคโปร์ทำได้นะครับเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งสอง โดยหนล่าสุดนะครับที่เรามาเยือนที่นี่ฮะบุกมาเฉือนชนะได้หนึ่งต่อสองครับเรทราคาแฮนดิแคปเกมนี้นะครับราคาเปิดทีมชาติไทยเราต่อลูกครึ่งครับเรทล่าสุดปรับตัวขยับไหลมาอยู่ที่ลูกครึ่งควบสองกระแสผลตอบแทนนะครับค่าน้ำของฝั่งทีมชาติสิงคโปร์ปรับตัวลดลงและฝั่งของไทยเราครับปรับตัวเพิ่มขึ้นด้านของสกอร์รวมสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับจากการที่เกมนัดแรกนะฮะความพ่ายแพ้ต่อจีนนะครับคาบ้านส่งผลให้ทีมไทยเราครับไร้แต้มจากการลงเล่นในบ้านของตัวเองซึ่งบอกตามตรงครับถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ร้ายแรงนะฮะถ้าคิดจะไปต่อนะครับกับห้าเกมที่เหลือเนี่ยถือว่าไม่ง่ายครับเหลือเย่าสองเกมและเยือนอีกสามจากที่เราเห็นฟอร์มในบ้านครับกับจีนเนี่ยยังมีปัญหาให้ต้องปรับกันเยอะแยะนอกบ้านเนี่ยไม่ง่ายแน่นอนครับแม้ว่าที่ผ่านๆมาครับสิงคโปร์จะเป็นรองทางด้านทีมชาติไทยเราแต่เชื่อเถอะครับว่าเจ้าบ้านสิงคโปร์ไม่ยอมเราง่ายๆแน่นอนครับเชื่อว่าเกมนี้ทีมชาติไทยเราจะเน้นเป็นพิเศษครับซึ่งท้ายที่สุดแล้วเจมองว่ากับเรทลูกครึ่งควบสองเป็นเรทราคาที่แพงเกินไปฮะไทยเรามีโอกาสบุกไปชนะได้ก็จริงแต่ถ้าชนะเจมมองว่าคงไม่ขาดครับและไม่แน่ด้วยซ้ำครับ อาจจะจบด้วยการเจ๊ากันไปด้วยฉะนั้นเกมนี้ฮะวัดไปทางฝั่งบอลรองเจ้าบ้านทีมชาติสิงคโปร์ครับโดยเกมนี้เจมติดดาวให้อยู่ที่สามดาวครึ่ง เล็งโมเด็ดคู่ถัดมาครับหลังจากนี้ไปนะครับอีกสามโปรแกรมการแข่งขันเจมหยิบมาจากโปรแกรมคัดบอลโลกจากโซนอเมริกาใต้มาดูเกมนี้กันก่อนฮะเตะหกโมงเช้าเลยนะครับทีมชาติปารากวัยครับ ฟีฟ่า ranking อันดับที่ห้าสิบสามเปิดสนามรังเหย้าของตัวเองครับรับการมาเยือนของทางด้านโคลัมเบีย ฟีฟ่า ranking อันดับที่สิบเจ็ดผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาครับห้าเกมหลังสุดทีมชาติปารากวัยครับพวกเขานั้นมีชนะแค่เกมเดียวครับที่เหลือแพ้สองและเสมอสองล่าสุดคือการบุกไปเจ้าจืดกับชิลีมาศูนย์ประตูต่อศูนย์การทำเงินมีเข้าเป้าสองเกมครับเจ๊งราคาไปสามสกอร์รวมนั้นลากต่ำ under ทุกนัดเลยครับฝั่งโคลัมเบียครับห้าเกมหลังสุดฟอร์มถือว่าใช้ได้เลยแหละฮะเสมอไปสามเกมและชนะสอง ซึ่งชัยชนะนั้นรวมไปถึงนัดล่าสุดที่สามารถเอาชนะทีมชาติบราซิลมาได้ด้วยนะครับสองประตูต่อหนึ่งการทำเงินไม่ค่อยจะดีนะครับเข้าเป้าแค่สองเกมก่อนหน้านั้นเจ๊งราคามาสามเกมติดสกอร์รวมออก under มากกว่า over อัตราอยู่ที่สามต่อสองสถิติปุ่มหลังครับพบเจอกันมาเนี่ยสิบครั้งนะครับโคลัมเบียเหนือกว่าครับเป็นฝ่ายที่ชนะไปได้ถึงเจ็ดครั้งครับที่เหลือเสมอสองและปารากวัยชนะแค่หนเดียวครั้งสุดท้ายล่าสุดที่พบเจอกันที่นี่ครับบ้านของปารากวัยนะฮะลงเอยด้วยกันเจ้ากันไป หนึ่งหนึ่ง มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะฮะเจอกันเนี่ยมักจะยิงกันไม่ค่อยเยอะนะครับสกอร์นั้นออกต่ำ under ส่วนใหญ่ซึ่งการพบเจอกันสี่ครั้งหลังสุดลากต่ำ under ทั้งหมดเรทราคาเกมนี้ครับราคาเปิดเป็นโคลอมเบียต่อเสมอเรทราคาล่าสุดมีการปรับตัวขยับไหลมาอยู่ที่ต่อปปครับซึ่งค่าน้ำผลตอบแทนทั้งสองฝั่งใกล้เคียงกันมากๆด้านของสกอร์รวมสูงต่ำอยู่ที่สองลูกข้อมูลประกอบครับเรทราคาเดียวกันย้อนหลังนะฮะ ทีมชาติปารากวัยครับเข้าเป้าแค่หนึ่งเกมที่เหลือเจ๊งทั้งหมดเลยครับฝั่งโคลัมเบียดูดีกว่านะฮะมีเจ๊งแค่หนึ่งเกมที่เหลือนั้นเข้าเป้าสองเจ้าราคาอีกสองเกมทางด้านสกอร์รวมครับทั้งสองทีมต่างก็ไป under มากกว่าสำหรับเกมนี้นะครับเจมมองว่าทีมชาติปารากวัยเจ้าบ้านครับมีโอกาสที่จะชนะทีมชาติโคลัมเบียน้อยมากๆครับ มุมในการที่จะจบเจ้าหรือว่าเป็นฝั่งโคลัมเบียชนะนั้นสูงมากกว่าซึ่งถ้าชั่งน้ำหนักกันทั้งหมดแล้วนะฮะเจมให้เครดิตแล้วก็เอ็นเอียงไปทางฝั่งโคลัมเบียมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยปูมหลังฮะพบเจอกันมาเนี่ยโคลัมเบียก็ทำได้ดีกว่าอีกทั้งนัดล่าสุดพวกเขาเพิ่งจะตบบราซิลมานำซ้ำปารากวัยค่อนข้างจะมีปัญหาในพื้นที่สุดท้ายครับทีมชาติปารากวัยนะฮะเตะรอบคัดเลือกของโซนอเมริกาใต้เนี่ยมาทั้งหมดห้าเกมแล้วยิงไปได้แค่เม็ดเดียวครับก็ไม่แปลกใจนะฮะที่จะเป็นเจ้าของสายต่ำอย่างแท้จริงลากสกอร์ต่ำ under ทั้งหมดซึ่งเจมก็มองว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้เหมือนกันครับที่สกอร์ต่ำ under จะทำเงินครับเพราะด้วยการที่โคลอมเบียครับยามออกนอกบ้านก็ผลิตสกอร์ได้น้อยเอาเป็นว่าเกมนี้ฮะห้าด้านต่อรองเจมชอบโคลอมเบียครับคาดว่าน่าจะเป็นฝ่ายที่บุกมาเฉือนชนะได้แบบเฉียดฉิวเพิ่มเติมเกมนี้สกอร์ต่ำก็น่าจะทำเงินด้วยนะครับตามนี้ฮะวางโคลอมเบียบอลต่อผู้มาเยือนและก็ติดสกอร์ต่ำเพิ่มเติมเกมนี้ครับเจมติดดาวให้อยู่ที่สามดาวครึ่ง มาสู่เล็งบอลเด็ดคู่ที่ห้าแล้วนะครับเกมนี้ครับเตะหกโมงครึ่งนะฮะ ทีมชาติเอกวาดอร์ครับ ฟีฟ่า ranking อันดับที่สามสิบหกพบเจอกับทีมชาติชิลีฟีฟ่า ranking อันดับที่สามสิบเจ็ดอันดับโลกติดกันเลยนะฮะดูผลงานที่ผ่านมาครับห้าเกมหลังสุดทีมชาติเอกวาดอร์นั้นมีแพ้แค่หนึ่งเกมต่อทางด้านฝาขาวแชมป์โลกหนึ่งต่อศูนย์นะครับไปเยือนด้วยนะฮะวันนั้นที่เหลือหลังจากนั้นมาครับชนะสองและเสมอสองครับล่าสุดคือการบุกไปเจ้าจืดกับเวเนซุเอลามาศูนย์ประตูต่อศูนย์ผลประกอบการถือว่าใช้ได้ครับเข้าเป้าสามแพ้ราคาหนึ่งเจ้าราคาอีกหนึ่งเกมด้านของสกอร์รวมไปทาง under มากกว่านะครับฝั่งทีมชาติชิลีครับห้าเกมหลังสุดแพ้สองชนะหนึ่งและเสมอสองล่าสุดคือการเจ้าจืดเหมือนกันฮะเล่นในบ้านเจ้ากับปารากวัยศูนย์ประตูต่อศูนย์การทำเงินเข้าเป้าแค่สองครับเจ๊งราคาไปสามสกอร์รวมก็ออกทาง under มากกว่าเหมือนกันทีนี้ครับในส่วนของปูมหลังพบเจอกันมาค่อนข้างสูสีกันเลยครับสิบครั้งที่ผ่านมาหลังสุดนี้นะฮะเอกวาดอร์ชนะสี่ครับเสมอหนึ่งแล้วก็เป็นชัยชนะของทางฝั่งชิลีอีกห้าครั้งด้วยกันผลสุดท้ายล่าสุดที่พบเจอกันที่นี่ครับ เสมอกันไปแบบไร้สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์จากสถิติสิบครั้งที่ผ่านมานี่นะฮะพบเจอกันเนี่ยแอบยิงกันเยอะนะฮะโดยที่สกอร์รวมนั้นออกไปทางสูงโอเวอร์มากกว่าครับในส่วนของเรทราคาเกมนี้ครับต่อรองเปิดออกมาเป็นเอกวาดอร์เจ้าบ้านต่อครึ่งควบครับล่าสุดปรับตัวขยับไหลมีอยู่ที่หนึ่งลูกโดยส่วนใหญ่กระแสของค่าน้ำผลตอบแทนครับฝั่งของเอกวาดอร์ปรับตัวเพิ่มขึ้นและฝั่งของชิลีปรับตัวไหลลงฝั่งเจ้าถิ่นเอกวาดอร์นะฮะมีในบางจุดจ่ายเป็นน้ำล้นเล็กน้อยด้วยนะครับสกอร์รวมสูงต่ำอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งเพิ่มเติมกับสถิติเรทราคาเดียวกันย้อนหลังที่เรทครึ่งควบครับ ทางด้านเอกวาดอร์ฮะเข้าเป้าสามเกมเจ๊งสองซึ่งตอนนี้เจ๊งมาแล้วสองเกมติดนะครับฝั่งชิลีก็ใกล้เคียงฮะเข้าเป้าสามเจ๊งสองเหมือนกันในส่วนของสกอร์รวมนะครับเอกวาดอร์ไป over มากกว่าฝั่งชิลีนั้นออก under มากกว่าแต่ว่าสองนัดหลังสุดมาทาง over ครับเกมนี้เจมมองว่าน่าจะสูสีครับอย่างที่เราได้ทราบกันไปแล้วฮะอันดับ FIFA Ranking ครับติดกันเลยแถม Head to Head ที่ผ่านมาก็ใกล้เคียงแต่อย่างไรก็ตามครับข้อสังเกตฮะผลการแข่งขันมักจะบ้านใครบ้านมันครับซึ่งเจมก็คิดว่าคราวนี้เอกวาดอร์คงไม่ปล่อยให้สามแต้มหลุดมือประกอบกับทางด้านชิลีครับดันมีเกมเยือนที่ไม่ดีผลสุดท้ายที่คว้าชัยได้คือการบุกไปชนะโบลิเวียมาสองประตูต่อสามเมื่อตั้งแต่ต้นปี สองสอง หลังจากนั้นมาเจ็ดเกมครับไม่ชนะเลยโดยหนักไปทางแพ้ด้วยครับและที่มากไปกว่านั้นครับตีนบอร์ดเกือบทุกนัดครับขณะที่ทีมชาติเอกวาดอร์ฮะเป็นทีมหนึ่งที่มีผลงานในบ้านที่ค่อนข้างตึงเจมั่นใจมากว่าเอกวาดอร์ไม่แพ้แน่นอนครับทีนี้อยู่ที่ว่าพวกเขาจะปิดจ็อบได้หรือเปล่าแนวโน้มปิดจ็อบได้สูงครับอย่างที่เจมบอกไปคงไม่ยอมปล่อยให้โอกาสคว้าสามแต้มหลุดมือสรุปยิงเล็งชี้เป้าเลยฮะวางไปที่ฝั่งเจ้าบ้านเอกวาดอร์ครับเกมนี้เจมติดดาวให้อยู่ที่สี่ดาว เป็นบอลเด็ดคู่ที่หกครับคู่สุดท้ายประจำวันนี้ของเจมส์บอลเต็งเป็นเกมใหญ่ด้วยนะฮะ ทีมชาติบราซิลครับ FIFA Ranking อันดับที่สาม เปิดบ้านของตัวเองครับพบเจอกับทีมชาติอาร์เจนตินา FIFA Ranking อันดับที่หนึ่งลงทำการแข่งขันช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับผลงานห้าเกมหลังสุดของบราซิลครับช่วงนี้ฟอร์ม drop ลงไปนะฮะ พวกเขานั้นชนะสองเกมเสมอหนึ่งและก็แพ้สอง สามนัดหลังสุดนี้ไม่ชนะเลยนะครับและตั้งแต่เปิดบ้านเจ๊ากับเวเนซุเอลา หนึ่งหนึ่ง ก่อนที่จะไปแพ้มาสองเกมติดต่ออุรุกวัยแล้วก็โคลอมเบียกราฟผลงานดิ่งลงไปแบบนี้ครับไม่แปลกใจฮะที่ด้านของผลประกอบการจะเจ๊งราคามาสี่เกมติดด้านของสกอร์รวมนั้นออก under มากกว่าครับฝั่งทีมชาติอาร์เจนตินาฮะหลังจากที่ฟอร์มดุมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่คว้าแชมป์โลกเป็นการคว้าชัยชนะมาทุกเกมชนิดที่ไม่เสียประตูแม้แต่ลูกเดียวแต่ว่านัดล่าสุดเขื่อนแตกเป็นที่เรียบร้อยครับพังคาบ้านต่ออุรุกวัย ศูนย์สอง แบบค่อนข้างสะพายเลยแหละฮะด้านผลตอบแทนการลงทุนมีเข้าเป้าแค่สองเกมเท่านั้นครับสกอร์รวมของอาร์เจนตินาไปทาง under ส่วนใหญ่สถิติการพบเจอกันที่ผ่านมาสูสีกันมากๆครับ สิบครั้งนี้นะฮะชนะไปฝ่ายละสี่แล้วก็ลงเอยด้วยกันเจ๊ากันไปสองผลสุดท้ายล่าสุดที่พบเจอกันที่นี่นะฮะเป็นอาร์เจนตินาบุกมาเฉือนชนะ ศูนย์หนึ่ง คู่นี้เจอกันเด่นชัดมากๆเรื่องของการทำประตูที่น้อยครับโดยการที่เป็นชาติเบอร์ต้นๆด้วยกันทั้งคู่ฮะศักดิ์ศรีมันค้ำคอครับเล่นกันสูสีหลังๆมานี้ประตูเดียวเนี่ยส่งผลให้ฝ่ายที่ยิงได้คว้าชัยเลยครับทีนี้มาดูในส่วนของเรทราคาครับราคาเปิดเป็นบราซิลต่อปปฮะ ล่าสุดปรับตัวไหลลงมาเหลือต่อเสมอกับเรทราคานี้ครับค่าน้ำผลตอบแทนฝั่งของบราซิลก็ปรับตัวลดลงน้ำแห้งลงมาเยอะเลยครับตัวเลขต่ำสุดไหลลงมาแตะเหลือเพียงแค่ ศู นย์จุดเจ็ดหก ขณะที่ฝั่งของอาร์เจนตินาครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น สูงสุดไหลขึ้นไปแต่อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับด้านของสกอร์รวมอยู่ที่ สอง ลูกเท่านั้นดูข้อมูลสถิติเรทราคาเดียวกันย้อนหลังครับกับเรทล่าสุดทีมชาติบราซิลเข้าเป้าสามเจ๊งสองซึ่งตอนนี้เจ๊งราคาในสองนัดหลังสุดนะครับทางอาร์เจนตินาสวยเลยทีเดียวไม่มีเจ๊งเลยละครับเข้าเป้าทำเงินไปถึงสี่เกมมีหลุดเจ้าราคาแค่หนึ่งเท่านั้นครับในส่วนของสกอร์รวมนะฮะที่เรทสองลูกเนี่ยบราซิลมีข้อมูลขึ้นมาแค่สองนัดครับไม่ทำเงินเลยฝั่งอาร์เจนตินาหนักไปทางเจ้าครับ ที่เหลือเข้าเป้าสองคือทางฝั่งทัพฟ้าขาวเนี่ยไม่มีเจ๊งเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านต่อรองหรือสกอร์รวมคาดการเกมนี้นะฮะรูปเกมคงจะอึดอัดกันอยู่พอตัวโดยการที่ทั้งคู่เพิ่งจะพ่ายมาเหมือนกันแต่ว่าทีมชาติบราซิลหนักกว่าครับสามเกมหลังสุดเนี่ยสะกดชัยชนะไม่ได้มองดูแล้วเกมนัดนี้ครับพวกเขาต้องโฟกัสมากอยู่พอสมควรครับขณะที่ทัพฟ้าขาวครับจากบทเรียนนัดล่าสุดที่พังคาบ้านมานะครับซึ่งรูปเกมในวันนั้นพวกเขาไม่ได้เป็นรองอุรุกวัยนะฮะเพียงแต่เจอความผิดพลาดในแนวรับก็เสียประตูแล้วก็ยิงคืนไม่ได้เป็นจุดที่เจมองว่าพวกเขาต้องมาย้ำเตือนตัวเองฮะจะประมาทกับบราซิลไม่ได้เช่นเดียวกันถึงแม้สามนัดหลังสุดพวกเขาจะไม่ชนะก็เหอะแต่คุณภาพของบราซิลก็พร้อมปิดจ็อบกับทุกทีมได้เสมอเกมนี้ครับเจมมองว่าต่อรองไม่สวยครับโอกาสที่ผลการแข่งขันจะจบในรูปแบบไหนเนี่ยเป็นไปได้ทั้งหมดเป็นเกมที่บอกได้เลยฮะเข้าข่ายบอลสามหน้าครับเจมหันไปมองทางด้านสกอร์รวมครับแม้จะเปิดออกมาแค่สองเม็ดแต่เจมก็เชื่อว่าน่าจะยิงกันไม่เกินฮะอย่างมากสุดก็คงยกเจ้ากับเรทสองลูกไปจัดไปฮะเกมนี้วางไปที่สกอร์ต่ำ under ครับโดยเจมติดดาวให้อยู่ที่สามดาวแล้วกันครับ ทั้งหมดนี้นะฮะเล็งบอลเด็ดหกคู่นะครับอังคารยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนย้ำเตือนในเรื่องของช่องทางติดต่อกับเจมนะครับ ไลน์ ไอ ดี ฮะ แอท ไซน์ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ บี สามารถแอดมาหาเจมได้ตลอดเวลาเลยครับและที่สำคัญครับทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งให้กับช่องทาง YouTube Channel ช่องใหม่ช่องนี้ของเจมส์บอลเต็งกันหน่อยนะฮะและก็ตามธรรมเนียมปฏิบัติครับสรุปทบทวนทั้งหกคู่เด็ดว่าเจมส์ชี้เป้าอย่างไรบ้างนะครับเริ่มที่หนึ่งเดียวจากโปรแกรมคัดยูโรที่หยิบมาพูดคุยในวันนี้ฮะยิงเล็งชี้เป้าไปที่ทีมชาติฝรั่งเศสถัดมาเป็นโปรแกรมคัดบอลโลกครับเริ่มที่โซนเอเชียบ้านเราครับ เกมระหว่างจีนและเกาหลีใต้ให้วางทางสกอร์สูงเกมถัดมาครับทีมชาติไทยเรานะฮะ ก็ยิงเล็งชี้เป้าไปที่เจ้าบ้านสิงคโปร์นะครับ move ไปที่คัดบอลโลกโซนอเมริกาใต้ยิงเล็งชี้เป้าไปที่ทีมชาติโคลอมเบีย ต่อเนื่องด้วยทางด้านเอกวาดอร์และคู่ท้ายสุดนะฮะเป็นเกมใหญ่เลยครับทีมชาติบราซิลพบอาร์เจนตินาคู่นี้ครับเจมส์เชียร์ให้วางทางสกอร์ต่ำ ใครเห็นด้วยและคิดเหมือนกันในคู่ไหนก็จะตามได้เลยนะครับส่วนใครท่านไหนที่ยังไม่แน่ใจครับง่ายๆครับเพียงแค่รอรับแนวทางทีเด็ดจากเจมเหมือนเดิมทาง ไลน์ แอดได้เลยฮะและท้ายที่สุดนี้นะครับขออวยพรให้ทุกท่านร่ำรวยเฮงๆมีความสุขกับชีวิตมากๆครับ